สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ผมปอนครับ
เอ้ยค่ะ
ยินดีต้อนรับเข้าสู่มหาวิทยาลัยราชภัฏกาญจนบุรีครับ
ค่ะ พวกเราสองคนนะคะ มาจากคณะครุศาสตร์สาขาวิชาเทคโนโลยีการศึกษาและคอมพิวเตอร์ศึกษาค่ะ วันนี้พวกเราสองคนนะคะ มาแนะนำสาขาของพวกเราค่ะ ไปชมกันเลยค่ะ
สาขาวิชาเทคโนโลยีการศึกษาและคอมพิวเตอร์ศึกษา มีรากฐานมาจากสาขาวิชาเทคโนโลยีทางการศึกษา คณะครุศาสตร์ วิทยาลัยครูกาญจนบุรี ต่อมาเกิดการเปลี่ยนแปลงโครงสร้างทางสังคมและความก้าวหน้าทางเทคโนโลยี สาขาวิชาจึงทำการพัฒนาหลักสูตรให้เหมาะสมและสอดคล้องมากยิ่งขึ้น จึงเกิดเป็นสาขาวิชาเทคโนโลยีและนวัตกรรมการศึกษา ในปีพุทธศักราช 2543 ต่อมาสาขาวิชาได้ทำการพัฒนาหลักสูตรให้มีความเหมาะสมและสอดคล้องตามกรอบมาตรฐานคุณวุฒิและข้อบังคับจากกระทรวงศึกษาธิการที่ว่าผู้ที่ประกอบวิชาชีพครูนั้นต้องศึกษาเป็นระยะเวลา 5 ปี สาขาวิชาจึงทำการพัฒนาหลักสูตรให้สอดคล้องเป็นสาขาวิชาเทคโนโลยีสารสนเทศและสื่อสารการศึกษาในปีพุทธศักราช 2550 ต่อมาสาขาวิชาได้ทำการพัฒนาหลักสูตรให้สอดคล้องต่อสภาพสังคมและความก้าวหน้าทางเทคโนโลยีที่ทันสมัย และเพื่อให้สอดคล้องกับหลักสูตรแกนกลางการศึกษาขั้นพื้นฐาน สาขาวิชาจึงทำการพัฒนาหลักสูตรขึ้นใหม่ และเริ่มใช้ในปีพุทธศักราช 2555 จึงเกิดเป็นสาขาวิชาเทคโนโลยีการศึกษาและคอมพิวเตอร์ศึกษาในปัจจุบัน โดยการนำของผู้ช่วยศาสตราจารย์อัครวิทย์ โพชเลือง ประธานสาขาวิชาเทคโนโลยีการศึกษาและคอมพิวเตอร์ศึกษา อาจารย์นพดลดุลยสุวรรณ อาจารย์ปริศนาถาดกิ่ง อาจารย์บุษบาสังวรรณะ อาจารย์นฤมลอนันโท และอาจารย์อภิชาติบัวตูม
ในส่วนของสาขาวิชาเนี่ยเรา มุ่งเน้นอยากให้เด็กมีพัฒนาการทางการ สอนที่ดี นะครับแล้วก็เราส่วนใหญ่ก็จะให้นักศึกษาเราได้ปฏิบัติของจริง นะปัจจุบันเราได้พยายามที่จะ พัฒนาห้องปฏิบัติการต่างๆนี้ให้สามารถใช้ได้เต็มที่นะครับแล้วก็พยายาม หาเครื่องมือที่ทันสมัยมาให้นักศึกษาได้ใช้ครับ ปัจจุบันนี้นะครับสาขาของเราได้พัฒนามา2 ปี นะครับ ตอนนี้ก็อยู่ในระยะที่กำลัง ใช้หลักสูตรตัวเดิมนี้อยู่นะครับก็เชื่อแน่ว่าอีก2 ปีถึง3 ปีข้างหน้าเราก็คงจะต้องพัฒนาหลักสูตรเข้าไปให้ตามที่ตลาด ต้องการ นะครับก็คงจะเป็นในลักษณะของ เทคโนโลยีการศึกษาบวกกับคอมพิวเตอร์ ซึ่ง เป็นช่องทางที่เราจะทิ้งในเรื่องของเทคโนโลยีการศึกษาไม่ได้ นะครับนำมาพัฒนาต่างๆนะครับตอนนี้เราคงต้องเสริมศักยภาพของในด้านของคอมพิวเตอร์ของเราให้มีความแข็งแกร่งยิ่งขึ้น เนื่องจากว่าเวลา นักศึกษาของเราเนี่ย ไปสอบบรรจุ นะครับส่วนใหญ่ ข้อสอบต่างๆก็จะเป็นทางด้านคอมพิวเตอร์ส่วนใหญ่ แต่ที่บอกว่าทิ้งเทคโนโลยีการศึกษาไม่ได้เนื่องจากว่า เป็นตัวจักรสำคัญในการทำงานในโรงเรียนต่างๆนะครับเราก็คงจะต้องใช้ ในลักษณะของ สาขาที่บูรณาการทั้งสองสาขาเข้าด้วยกันครับ
สาขาวิชามุ่งเน้นพัฒนานักศึกษาให้ปฏิบัติงานได้จริง โดยการส่งเสริมให้นักศึกษามีส่วนร่วมในการปฏิบัติงานภาคสนามกับองค์กรต่างๆ ทั้งภายในและภายนอกมหาวิทยาลัย ไม่ว่าจะเป็นการบันทึกภาพ บันทึกวิดีโอ การถ่ายทอดสดผ่านอินเทอร์เน็ต การผลิตสารคดี การผลิตสื่อการสอนให้กับโรงเรียนที่อยู่ห่างไกล โดยมีกลไกควบคุมในลักษณะขององค์การนักศึกษาภายในสาขาวิชาเอง ปัจจุบัน นางสาวลัคนาวังปะทอง ดำรงตำแหน่งประธานนักศึกษาสาขาวิชาเทคโนโลยีการศึกษาและคอมพิวเตอร์ศึกษา
ตอนนี้ปอนกับเอยก็ได้มาอยู่คณะครุศาสตร์นะครับ
ค่ะพวกเราสองคนนะคะก็จะพาไปทัวร์สาขาเทคโนโลยีการศึกษาและคอมพิวเตอร์ศึกษานะคะ ซึ่งอยู่บนชั้น 2 ของคณะครุศาสตร์นะคะ ไปทัวร์กันเลยค่ะ
สวัสดีครับ ห้องนี้ก็คือห้องปฏิบัติการโทรทัศน์นะครับ เราต้องเข้าไปถามว่าเขาทำอะไรกันข้างใน เชิญครับ
ค่ะ นี่นะคะเราก็มาเจออาจารย์ประจำสาขาของพวกเรานะคะ ก็คืออาจารย์อภิชาติบัวตูมค่ะ เข้าไปถามดีกว่าค่ะ ว่าตอนนี้อาจารย์ทำอะไรอยู่
ครับ
อาจารย์คะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
ตอนนี้อาจารย์ทำอะไรอยู่คะ
ก็นะครับตอนนี้กำลังพานักศึกษากลุ่มหนึ่งนะครับ มาฝึกใช้ห้องปฏิบัติการโทรทัศน์นะครับจำลองการใช้งานในสตูดิโอ
ครับ
นะครับ
ตอนนี้ก็กำลังถ่ายกันอยู่เลยนะคะ
อันนี้ก็
รายการทำอาหารมั้งนะครับก็เห็นใส่ชุด
อ๋อ
ผ้าคลุมนะครับทำอาหารมั้ง นะครับก็ห้องนี้นะครับเราสร้างขึ้นเพื่อเป็นการจำลองการใช้งานในสตูดิโอนะครับก็สังเกตว่านะครับก็จะมีชุดของโคมไฟนะครับ
ครับ
แต่ว่าก็ยังไม่สมบูรณ์สักเท่าไหร่นะครับ เนื่องจากว่าการจัดไฟจะต้องใช้ขาที่เป็นยืดได้ยืดหดได้นะครับ ในการจัดไฟนะครับ ก็จะมีฉากสีเขียวนะครับสำหรับการตัดแบบ green screen นะครับ
ครับ
ฉากสีขาวนะครับ แล้วก็มีจอโทรทัศน์ 50 นิ้วสำหรับเป็นบทสคริปต์นะครับที่ให้นักศึกษาที่เป็นแบบนะครับ
ครับผม
อ่านสคริปต์นะครับ ห้องนี้เราใช้หลายอย่างครับนะครับ ในรายวิชาของการผลิตมัลติมีเดียทางการศึกษา
ครับ
นะครับ เมื่อเร็วๆนี้เราก็ใช้ในงาน กีฬา 4 มหาวิทยาลัยนะครับ
อืม
ภูมิภาคตะวันตกพจนกนะครับ ใช้เป็นศูนย์ผลิตนะครับ ข่าวทั้งหมดเลยนะครับ ก็ตรงนี้ครับเราสร้างเพื่อจำลองการใช้งานสตูดิโอให้กับนักศึกษาครับ เพื่อสร้างเสริมประสบการณ์ที่ดีสำหรับนักศึกษาครับ
ค่ะ
ครับก็สุดยอดเลยนะครับห้องนี้ห้องปฏิบัติการที่ดีมาก
ค่ะวันหลังไอ้ปอนกับหนูนะคะก็คงจะต้องมา
ครับ
ครับ
ขอใช้ห้องนี้แล้วค่ะ
ครับได้ครับ
ครับ
เราเปิด open ครับนักศึกษาสามารถมาใช้ได้
จะไปถ่ายแบบด้วย
ต้องมาใช้บ่อยๆแล้วครับ
ทุกเมื่อนะครับ ทุกเมื่อ เปิดได้เลย
ค่ะขอบคุณอาจารย์นะคะที่ให้ความรู้ค่ะ
ครับ
ขอบคุณ
ขอบคุณ
ครับ
ครับ
ค่ะ
ขอบคุณครับ
งั้นเราพาเพื่อนๆไปดูต่อดีกว่าค่ะว่าห้องต่อไปมีอะไรบ้างค่ะ
ไปเลยครับ
เอ๊ะ
โอ้
อันนี้ห้องปฏิบัติการกราฟิกนะคะเขาบอกว่าให้เคาะประตูก่อน
ต้องเคาะก่อนนะครับถึงจะเข้าได้
ก๊อกก๊อกมีใครอยู่ไหมคะ
เข้าได้ไหมครับ
อ่า
อ๋อ
โอเค
อยู่ครับ
โอเคครับ
ค่ะขออนุญาตนะคะ
ขออนุญาตนะครับ
ห้องนี้คือห้องทำอะไรเหรอคะห้องปฏิบัติการกราฟิก
อ๋อเป็นห้องปฏิบัติการกราฟิกครับ เป็นการทำบล็อกสกรีนเพื่อไว้ สกรีนเสื้อ แล้วก็สกรีน ผ้าต่างๆครับ
อ๋อ
ต้องปิดไฟมืดๆแบบนี้เลยเหรอคะ
อ๋อ ที่ปิด ไฟมืดอย่างนี้นะครับ เพราะว่าต้องการ ทำบล็อกสกรีนครับ เพราะว่า ในการทำบล็อกสกรีนนี้ครับต้องใช้น้ำยาไวแสงครับ ถ้าสมมติห้องเราสว่างก็จะทำให้ บล็อกออกมาไม่ดีครับ
อ๋อครับ
ครับ
อืม
แล้ว
แล้ว
ทำบล็อกเนี่ยทำไว้เพื่ออะไรเหรอคะทำเขาจะเอาไปทำอะไรบ้างคะ
อ๋อ ก็จะเป็น เพื่อเอาไปสกรีนเสื้อครับ หรือว่าจะเป็นสกรีนผ้าสกรีนธงได้หมดนะครับ อ่า
มีแบบว่าทำเสื้อไปขายอะไรอย่างเงี้ยมีไหมคะ
อ๋อ ก็มีครับ บางรุ่นก็จะมีการเปิดบูธสกรีนเสื้อกันนะครับ เพื่อหารายได้ ช่วยน้อง
อ่า
ตอนนี้ก็กำลังทำอยู่เลยเนาะ
ๆครับ
ดูนี่นิดหนึ่งครับว่าเขาทำอะไรกันอยู่
อ๋อด้านนี้นะครับก็จะเป็นการล้างบล็อกสกรีนนะครับ
อ๋อ
เพื่อ เพื่อการฉีด สีที่เป็นส่วนเกินออกไปครับ เพื่อจะได้เป็นลายบล็อกเพื่อไปสกรีนต่อครับ
ครับ
ค่ะก็ขอบคุณนะคะที่ให้ความรู้นะคะ ก็ ไปกันแล้วนะคะ ตอนนี้จะไปพาเพื่อนๆไปดูอีกห้องหนึ่งนะคะไปกันค่ะ
ครับ ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
ไป ห้องต่อไป
ค่ะห้องนี้นะคะก็เป็นห้องสตูดิโอนะคะ แล้วเข้าไปดูกันดีกว่าค่ะว่าข้างในเขาทำอะไรกันอยู่
ไปไปเลย เอานะครับ
กำลัง
ถ่ายกันเลยครับ
อ้าว
สวัสดีค่ะชื่ออะไรเหรอคะ
สวัสดีครับชื่อ
ชื่อนนท์ครับ
อ๋อ
ตอนนี้กำลังทำอะไรกันอยู่คะ
กำลังถ่ายภาพในสตูดิโออยู่ครับ
อืม แล้วห้องนี้นี่ส่วนมากเขามีอาจารย์อะไรเข้ามาใช้บ้างไหมครับ เข้ามาสอน
ก็ส่วนมากก็เป็นอาจารย์ปริศนาทัดกิ่งนะครับ
อ๋อครับ
เอาไว้สอน เด็กๆถ่ายภาพในสตูดิโอครับ
อ๋อครับ แล้วบรรยากาศ
บรรยากาศค่อนข้างมืดครับเพราะว่า ต้องใช้แสงจากแฟลช เป็นการจัดแสงแบบสตูดิโอคือมีไฟ สองสามดวง
ค่ะ
หรือดวงเดียวก็ได้ครับ
อ๋อครับ
แบบนี้พิธีกรจะต้องเอามาใช้แล้วแหละ
<laughs>
เอาสักท่าสองท่าแข่งกับนางแบบดูนะคะ
ได้ครับ
นางแบบสวยครับ
อันนี้คือเป็นห้องหลักเลยใช่ไหมคะ มีไปถ่ายข้างนอกบ้างหรือเปล่าคะ
ก็นานๆก็จะมีการจัดทริปออกไป ถ่ายภาพข้างนอกนะครับ
ค่ะ
อ๋อห้องนี้ก็ถ่ายแต่ภาพนิ่งเฉยๆนะครับ
ครับเอาไว้ ถ่ายสตูดิโอในร่มนะครับ
อ๋อครับ ก็เออ ก็ แค่นี้แหละครับก็ไป
ก็ขอบคุณนะคะที่ให้ความรู้ค่ะ
ขอบคุณครับ
เดี๋ยวเราไปห้องต่อไปนะคะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ ไปเลยครับ อืมน้องเอ๋ยครับเราเข้ามาดูดีกว่าครับห้อง
ค่ะ อันนี้ห้องบันทึกเสียง
ห้องบันทึกเสียงเขาทำอะไรข้างใน
กำลังเสียงเจียวจ้าวเชียว
ครับ
ขออนุญาตค่ะ
ขออนุญาตครับ
ครับ
น้องสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ชื่ออะไรครับ
ผมชื่อนายโรเบิร์ตอลามครับ
อ๋อครับ
ตอนนี้กำลังทำอะไรกันอยู่คะ
ก็ตอนนี้ก็กำลัง บันทึกเสียงนะครับ เพื่อจะทำการอัดเสียงเพื่อ ทำรายการวิทยุครับ
อันนี้จัดรายการของอะไรนะคะ ตอนนี้ของมหาลัย
ตรงนี้ไม่มีรายการอะไรครับแต่ว่ามันเป็นอยู่ในช่วงของรายวิชาที่เราจะต้องเรียน
อ๋อค่ะ
โดยอาจารย์เขาสั่งมาเพื่อให้เขียนสคริปต์เกี่ยวกับรายการวิทยุนะครับต้องมีเสียงอะไรอย่างเงี้ยเราก็ต้องมาอัดเสียงกันครับผม
ค่ะ ค่ะ
อืมคืออ่ะคือห้องนี้มีแต่แบบห้องสาขาอะไรเข้ามาใช้ไหมครับ
ตรงนี้จะเป็นของสาขา ICT เรานะฮะ
อ๋อครับ
ส่วนนักศึกษาที่อื่นจะเข้ามานี่ต้องขออนุญาตจาก ทางอาจารย์ก่อน แล้วก็ถ้าเป็นอย่างงานมหาวิทยาลัยเงี้ยนะเป็นงานใหญ่เขาก็จะทำงานร่วมกัน
ค่ะ
ก็จะให้นักศึกษาที่อื่นเข้ามาได้ทำงานตรงนี้ครับ
ครับ
ตอนนี้ก็กำลังอัดกันอยู่เลยเนาะ
ครับผมตอนนี้ก็ <laughs> อัดเสียงในการวิทยุปกติเพื่อไปเปิดให้อาจารย์ดูเป็นคะแนนไปนะฮะแต่ว่าส่วนงานใหญ่ๆเนี่ยเรายังไม่มีเข้ามา
น่าสนุกมาก
แล้วก็ส่วนงานกระจายเสียงวิทยุกระจายเสียงเนี่ยทางเขามีประชาสัมพันธ์เขาอยู่แล้ว ตรงนี้เราแค่เรียนนะฮะเพื่อไปเป็น สื่อการสอนเท่านั้นเองครับ
ครับ
อ๋อ สามารถว่าเราจบไปสามารถนำไปใช้ได้กับทุกอย่างเลยใช่ไหมคะ
ครับผมตรงนี้ก็ต้องใช้ในการ สอนได้
ค่ะ
อย่างระดับหนึ่งครับ
ครับ
ค่ะ ก็ขอบคุณพี่โอบมากนะคะ
ก็
ที่ให้ความรู้ค่ะ
ครับ
ขอบคุณนะ
ขอบคุณค่
ขอบคุณครับครับค
ครับ
ะ
รับครับครับ
ครับ เราก็
ไปกันแล้วนะคะพวกเราขออนุญาตไปแล้วค่ะ
ไป ไปแล้วครับ
ค่ะนี่นะคะก็เป็นห้องปฏิบัติการห้องสุดท้ายของสาขาเรานะคะก็คือห้องปฏิบัติการคอมพิวเตอร์นะคะแล้วเข้าไปดูข้างในกันดีกว่าค่ะว่าเขาทำอะไรกันอยู่ค่ะ
ตามมาเลยครับ ไป
เลย ถามคนนี้ดีกว่า
ถามคุณป้านะครับ
ค่ะสวัสดีค่ะชื่ออะไรคะ
ชื่อ Parker ครับ
ค่ะตอนนี้ทำอะไรอยู่คะ
อ่า
กำลังตัดต่อวิดีโออยู่ครับ
อ๋อครับ ห้องนี้ส่วนมากเขา มีตัดต่อวิดีโอแล้วมีทำอะไรอีกไหมครับ
ครับห้องนี้เป็นห้องของคอมพิวเตอร์นะครับก็ มันไม่ใช่ว่าจะเป็นตัดต่อวิดีโออย่างเดียวครับอย่างทำการ์ตูนวาดภาพ หาข้อมูลต่างๆจากอินเทอร์เน็ตสามารถใช้ห้องนี้ได้ทั้งหมดเลยครับ
ตอนนี้ก็นั่งทำวิดีโอแล้วดูเก่งนะคะเนี่ยคือก่อนที่จะมานั่งตัดต่อวิดีโอนี่มีขั้นตอนอะไรก่อนหน้านี้ไหมคะ
ก็เยอะพอสมควรครับ อย่างอันแรกครับ เราต้องการแบ่งทีมครับ เพื่อไปเก็บภาพทั้งหมดนะครับ เกี่ยวกับงานวิดีโอของเรา แล้วก็นำรวบรวมภาพทั้งหมดและไฟล์วิดีโอทั้งหมดนะครับ มาให้มาฝ่ายการตัดต่อและการแต่งภาพอะครับ
ค่ะ สำหรับห้องนี้ก็คือสามารถมาขอใช้บริการได้ตลอดเวลาเลยใช่ไหมคะ
ครับก็เวลาราชการอะครับนักศึกษามาได้ครับ
ค่ะใช้เฉพาะเอกของเทคโนเองหรือว่าใช้ได้ตลอดทุกสาขาค่ะ
ใช้ได้ทุกสาขาครับ
ค่ะก็ขอบคุณนะคะที่
ขอบคุณมากครับ
ให้ความรู้ของพวกเราแล้วขออนุญาตไปก่อนนะคะ
ครับ
ครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณมากครับ ไปแล้วครับ
ค่ะสำหรับวันนี้นะคะพวกเราสองคนนะคะได้พาทุกคนไปรู้จักกับห้องปฏิบัติการต่างๆของสาขาเรานะคะรวมไปถึงได้รู้จักกับมหาวิทยาลัยราชภัฏของพวกเราค่ะ
สำหรับวันนี้ก็ปอแล้วก็เอยก็ขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ